ที่ไหน
อืม
เอ้
นาย
ยเอ้ย ฮะ เออ ฮะ ใจจะวายเมื่อกี้เฮ้ยที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ที่สูงๆแบบนี้ ชัดเจนโอ้โห เรียบร้อย จะลงไปยังไงดี เฮ้ยแป๊บนึงนะ ขุด แล้วจะขึ้นไปยังไง งงกับชีวิตตัวเอง โอ้ยต้องขึ้นอีกละ ลำบากจริงๆเลย โอ้โห นั่นดาบอะไรอ่ะ ขุดก่อน Sonic Screwdriver <laughs> ใช้ Sonic Screwdriver ขุด มาอะไรกันเนี่ยดาบ Darkness Sword แล้วก็อีกดาบหนึ่ง Spider Sword คืออะไร ว้าวว้าวไม่น่าเชื่อ ว่าจะมีคน เจอดาบอันทรงพลังทั้งสองอันนี้ เล่มไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ฉันพูดผิดฉันขอโทษ เอาละ นายได้ดาบมาสองอันแล้วแล้วก็ดาบที่เหลือ เอาละในเมื่อนายได้ดาบแล้วฉันก็ขอให้นายรักษาพวกนั้นให้ดีล่ะ แล้วผมจะไม่โดนพระราชาประหารเหรอ เพราะว่าฉัน ขอแต่งตั้งให้นายเป็นผู้ดูแลดาบพวกนี้ ฉันขออะไรอย่างหนึ่งนะ อย่าให้คนชั่วๆแตะต้องดาบพวกนั้นเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น ที่นี่ จะต้องเกิด อันตรายแน่ๆ ถือว่าฉันขอร้อง เอาละทีนี้นายก็ไปได้แล้ว
นี่นาย
ฮะ
ไปรีบเข้าห้องเร็วตอนนี้เรามาถึงหน้าห้องมาแล้ว
โอเคโอเคโอเคเข้ามาเข้ามาสิ
เฮ้ยนายให้ขอเข้าไปด้วย
ก็เข้ามาสิ ถอยถอย ถอย
นาย เมื่อกี้เกิดเรื่องขึ้นแล้ว
ฮะ
ฉันเห็นทหารแถวๆห้องท่านพ่อท่านแม่อะ คือมาบอกว่า เหมือนท่านรู้ว่ามีคนแอบ ย่องเข้าห้องท่านเพราะมันเห็นรอยเท้า
เอ้ยโถเอ้ย
แต่ยังไม่รู้ว่าใครอ่ะ
แต่เมื่อกี้ ฉันเจอเรื่องแปลกๆด้วย
อะไร
คือหลังจากที่ฉันตกลงไปแล้วใช่ไหม แล้วฉันก็ไปยอดสุดของปราสาทเลย
ฮะ
จริงๆ ในเนี้ยฉันก็ไปเจอดาบสองเล่มเนี้ยเนี่ยเล่มเนี้ยสีม่วงกับสีเขียวเนี่ย และอยู่ดีก็มีเสียงใครก็ไม่รู้อ่ะ นั่นแหละมาบอกกับฉันว่าฉัน เป็นผู้ดูแลดาบนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแล้วก็ฝากบอกฉันด้วยว่า อย่าให้ดาบพวกนี้ไปอยู่ในมือคนชั่วเด็ดขาด
งั้นนายก็ต้องดูแลยิ่งชีวิต
เออ โอ้โหทำไมเรามาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ว่าแต่ว่าจะเอายังไงกันดีอะ
เพราะถ้าดาบอันเนี้ยฉันเคยได้ยินตำนานว่าถ้าดาบอันเนี้ยอยู่ในมือใครคนนั้นจะมีอำนาจมากเลย ที่เขาไม่ให้อยู่ในมือคนชั่วก็เพราะว่ามันเคยมีตำนานว่าดาบพวกนี้เคยไปอยู่ในมือคนชั่วแล้วเมืองทั้งเมืองก็ล่มสลาย
โอเค โอเค โอเค
ฉะนั้นเรื่องนี้นายจะพลาดไม่ได้
เฮ้ย ครับครับ เฮ้ย ว่าแต่ว่าจะเอาดาบพวกนี้เก็บไว้ไหนดีถ้าเก็บไว้ในกล่องก็กลัวหายกลัวขโมยอีก ไว้เก็บไว้กับตัวแล้วกัน
แต่นายต้องซ่อนให้มิดชิดอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด
รับทราบ เข้าใจแล้ว
ใครเคาะประตูอะ
เออทหารใหม่นายคือว่าถ้าว่างเมื่อไหร่ให้ไปหาพระราชาทันทีเลยนะพระราชาเรียก
ชิบหายแล้ว
โอ้โห อ่า หวังว่าจะไม่
เอาไงดีอะนะ
หวังว่าจะ
ให้ฉันไปด้วยไหม
เออก็แล้วแต่นะ เฮ้ย
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันต้องไปเฝ้าพ่อแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปละกัน
อ่ะ เอามาแล้วเหรอเข้ามาก่อนสิ ครับ ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ ถึงเรียกผมมาเนี่ยครับ
มีถ้าไม่มีฉันจะเรียกแกทำไมยะ
นี่
นี่น้องสาวพูดดีๆหน่อยสิ
โอเค ที่เราเรียกนายมาวันนี้
ท่านพ่อจะเรียกสมิธมาทำไมคะลูกว่าเขาเป็นทหารใหม่ไม่น่า กล้าเข้าห้องนอนของน้องพ่อหรอกค่ะเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นสักหน่อย
อย่างนั้นเหรอ ว่าแต่ว่าทำไมฉันรู้สึกเหมือนว่าหน้านายคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้สิ
ไม่คุ้นหรอกค่ะท่านพ่อลูกอะเป็นทหารเขาเป็นทหารคนใหม่เขาเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแต่ว่า เขามีฝีมือนะคะ
เสียงสูงใช่นะ ว่าแต่ว่าที่เรียกผมมานี่สรุปมีอะไรเหรอครับ คือว่าอย่างนี้
ก็ท่านสงสัยว่าแกน่ะสิเป็นคนย่องเข้าห้องท่าน
นี่
เงียบเดี๋ยวนี้นะคะท่านนะ
ก็คือว่าเหมือนว่าในห้องเนี้ยจะมีร่องรอยการแอบเข้ามานะ ฉันก็เลยสงสัยว่ามันเป็นใคร
ท่านพ่อ เห็นรอยเท้าตัวเองหรือเปล่าคะ อาจจะไม่ใช่รอยเท้าใครก็ได้นะคะ
มันก็เป็นไปได้อะเด้แต่ว่าพ่อแทบไม่เคยเดินไปตรงนั้นเลยนะ ว่าแต่ว่า คือที่เรียกผมมานี่ก็คือสงสัยผมงั้นเหรอครับหรือว่ายังไงเปล่าเปล่าหรอก ก็แค่มาถามอะไรนิดหน่อยอะ
แต่ว่าลูกว่าอย่าให้ถึงกับค้นตัวกันเลยนะคะท่านพ่อแต่ท่านคะ
อะไรล่ะ
ฉันว่าหมอนี่มันน่าสงสัยนะคะ ถ้าไม่ค้นขนาดคนอื่นท่านยังสั่งค้นเลยนะคะ คนนี้ก็ต้องค้นเหมือนกันนะคะไม่งั้นจะเกิดการไม่เท่าเทียมกันนะคะ ที่น้องสาวหม่อมฉันพูดก็ มีเหตุผลนะคะท่านพี่ แต่ท่านแม่เขาเป็นทหารของเรานะคะเขาต้องได้รับการไว้วางใจ
นั่นสินะพ่อก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันน่ะแหละ เอาละ ฉันขอค้นตัวนายหน่อยได้ไหมอะ
ท่านพ่อ
หรือว่า ไม่สะดวกเพราะว่าแอบขโมยอะไรไปอย่างนั้นเหรอ
เปล่านะคะท่านพ่อเขาเป็นคนดีเขาไม่ขโมยอะไรหรอกค่ะ
นี่ลูกและลูกจะชัวร์ได้ยังไงล่ะ
ท่านคะ อีฉันว่า หลานสาวทำไมทำตัวแปลกๆล่ะ ทำไมทำตัวแปลกๆมีพิรุธนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราสักหน่อย
โอ้ ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร อะไรอะ ทำอะไรตกมืออะ
จะทำท่า
เปล่าครับ
นั่นไงคะท่านฉันสงสัยค่ะ ท่านลูกสาวท่านถ้าลูกสาวท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยแล้วจะเดือดเนื้อร้อนใจไปทำไมคะ
ถ้าอย่างนั้นถอดหมวกเดี๋ยวนี้ แกเป็นใคร โทษนะ
ท่านแม่ช่วยลูกด้วย
โอ้ ด็อกเตอร์ ใช่แล้วฉันเองสวัสดีครับ เฮ้ยด็อกเตอร์นี่แก ย่องเข้ามาในห้องฉันงั้นเหรอ
ท่านพ่อใจเย็นก่อน
เฮ้ย ที่ออกไปข้างนอกก็เป็นอย่างนี้เอง เฮ้ย
ท่านพ่อ
ฉันโง่เองฉันน่าจะเชื่อลูก
ไม่นะท่านพ่อท่านพ่อฟังก่อน
เอาละ มานี่สิ
คนที่
ขนตัวโอ้ย
เป็น
โอ้ย นี่ไงดาบนี่เฮ้
ท่านพ่อฟังก่อน
คิดจะแย่งอำนาจงั้นเหรอ
คนที่เป็น คนที่ ไม่ท่านพ่อฟังก่อนฟังลูกก่อน
อะไรล่ะ
คนที่เป็นต้นคิดในการที่ยอมเข้าห้องท่านพ่อกับท่านแม่คือลูกเอง
อะไรนะ
คนที่เป็นต้นคิดคือลูกเอง
ทำอย่างนั้นทำไม
ลูกแค่สงสัยอะไรบางอย่างนะคะ แต่ลูกไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่อง
ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องงั้นเหรอ
ขอโทษนะคะ ท่านพี่คะลูกก็ไม่ได้ตั้งใจด็อกเตอร์ก็ แค่เอาดาบมาคืนเรื่องก็จบแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งคืนด็อกเตอร์มันยังมีคนชั่วอยู่แถวนี้
นะคะท่านพี่อย่าโกรธเลยนะคะ
ผมคืนไม่ได้ ผมขอโทษ อะไรล่ะทำไมคืนไม่ได้ถ้าผมคืน ปราสาทคุณจะล่มจมผมเชื่ออย่างนั้น จะล่มจมยังไงล่ะ
นี่นาย พูดกับท่านดีๆหน่อย พูดกับท่านดีๆหน่อย
ฉันจริงจังนะเนี่ย
นี่นาย ฉัน นี่นาย ฉันในฐานะพระราชินี ฉันจะบอกว่าที่นายรู้ไหมว่าการทำแบบนี้นายมีโทษถึงตายเลยนะ ฉะนั้นถ้านายไม่อยากตายนายเอาดาบคืน ท่านพี่ไปเถอะ ท่าน ท่านคะ คือ ขออนุญาตพูดนะคะ ปกติคนทำผิด ในตามกฎต้องไม่มีข้อยกเว้นใช่ไหมคะ
ก็ใช่
อย่างนั้นในเมื่อลูกสาวท่านทำผิดกับด็อกเตอร์ทำผิดก็จำเป็นต้องลงโทษให้หลาบจำนะคะจะได้ไม่มีใครเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ไม่ไหวไม่ไหว นี่เธอน่ะ ก็เป็นพระราชาแล้วนะ นี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลยเหรอ เดี๋ยวนะ เสียงนี้มัน ท่านพ่อเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ ท่านพ่อตายไปแล้วนี่ แล้วท่านพ่อแม่พ่อก็เฝ้าดาบอยู่นี่แหละมันเป็นพลังที่สำคัญนี่นะถ้าอยู่ในมือคนชั่วแล้วก็แย่เลย พ่อน่ะได้เลือกไอ้คนคนนี้เป็นผู้ดูแลดาบอีกคนนึงแล้วนะ แต่ อะไรกันนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยท่านพ่อ นี่ลูกรู้หรือเปล่าว่ามีคนกำลังทรยศลูกอยู่ตั้งสองคนเลยนะ พ่อกำลังเตือนสติลูกอยู่ ตอนเนี้ย
นั่นเสียงท่านปู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ที่พ่อเลือกเขาเป็นผู้ดูแลดาบเพราะว่าเขาเนี่ย จะช่วยลูกจัดการปัญหาได้อย่างแน่นอนยังไงแล้ว
ท่านปู่คะแล้วท่านปู่บอกได้ไหมคะว่าใครเป็นคนชั่ว
เอาละนายน่ะด็อกเตอร์นายคงรู้แล้วสินะ ว่าควรจะทำยังไงต่อน่ะ
ท่านปู่แต่เป็นคนใกล้ชิดเราใช่ไหมคะ
เรื่องนี้พวกเธอก็จัดการกันเอาเองแล้วกันปู่ไม่มีเวลามากแล้ว ในเมื่อบทบาทการเป็นผู้ดูแลดาบของปู่จบลง ปู่ก็จะต้องไปสู่สุคติแล้วเลยนะ ลาก่อนนะลูกพ่อ ขอให้โชคดี ลาก่อนครับ คุณพ่อ
นั่นท่านปู่จริงๆใช่ไหมคะท่านพ่อ
ก็แน่อยู่แล้วสิ
แล้วเอาไงดีอะคะไม่ ไม่ ไม่ไม่นะคะท่านไม่ยอม
ในเมื่อท่านพ่อ
ฉันไม่ยอม
ของ ในเมื่อท่
ทำไมท่านไม่ลงโทษคนผิดคะ
านพ่อของข้าได้เลือกอย่างนั้น ฉันก็ จำใจอะนะ
ท่านพ่อลูกขอโทษนะคะ คือรู้สึกถึงพลังบางอย่างเฉยๆลูกเลยไม่รู้จะทำยังไงนะคะแล้วก็ขอโทษที่ปิดบังเรื่องด็อกเตอร์พอดีว่ามีคนชั่วอยู่แถวนี้นะคะ
ใครกันล่ะ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงลูกหมายถึงมีคนชั่วอยู่ในปราสาทของเราตามที่ท่านปู่บอกลูกก็เลย กลัวอันตรายนะคะ
เออ
กลัวว่าคนชั่วจะมาฆ่าด็อกเตอร์นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน้นย้ำไปแล้ว
อ๋อ นี่ เจ้าหญิงเพคะ นี่เจ้าหญิงกำลังกล่าวว่าน้าสาวตัวเองเหรอเพคะ ฉันไม่ได้ว่าใครซะหน่อยอย่าร้อนตัวสิ
เอ๊ะ
นี่ลูกแม่ว่าเรามาพูดกันดีๆดีกว่าไหม
ได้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 เอาเฮ้ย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 
ลูกก็พูดดีนะคะ ท่านพ่อ
นั่นมันอะไรอ่ะเห็นแต่เมื่อกี้แล้วนะด็อกเตอร์ เอาอย่างนี้ ขอแสดงความบริสุทธิ์สิ่งที่นายทำตกเมื่อกี้คืออะไร บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ งั้นก็ได้ นี่มันอะไรอ่ะ กุญแจตู้ ของผมเอง กุญแจตู้เหรอ
นั่น กุญแจใช่ไหม อ้าว
เป็นอะไรล่ะ
น้าสาวรู้ได้ยังไงคะว่านั่นคือกุญแจ ก็ด็อกเตอร์พูดเมื่อกี้ไง แล้วทำไมต้องตกใจขนาดนั้นนะคะ นั่นสิ ทำไมเธอต้องตกใจขนาดนั้น เออ ก็เปล่านี่ค่ะ ก็แค่เห็นกุญแจมันเป็นกุญแจของวิเศษก็แค่นั้น
เอามาหน่อยเอามาหน่อย โอเค thank you
ก็ถึงว่าสงสัยว่าทำไมน้าสาวถึงตกใจอะค่ะก็ไม่มีอะไรหรอก ท่านแม่คะ จ้าลูก ท่านแม่ คือลูกขอยืมทหารสัก3-4 คนไปเฝ้าหน้าห้องด็อกเตอร์หน่อยได้ไหมคะพอดีว่าช่วงอย่างที่ท่านปู่บอกมีคนคอยที่จะทำร้ายด็อกเตอร์นะคะ
ฮ่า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  ฮะ
เสียงใครอะ
อ้า ไม่น่าเชื่อเลยนะด็อกเตอร์